ทำอะไรลูกเล่นของเล่นเหรอครับ หนูเล่นของเล่นเหรอครับลูก เออเล่นของเล่นคนเดียวเหรอลูก ความสุขของหนู เล่นอย่าเลยเขาชอบเล่นในตัวนี้เขาจะเอามือไปใส่ไอตัวลูกกิ้งลูกกิ้ง <laughs> เล่นคนเดียวเหรอลูกเก่งจังเลย Kaowtang เก่งมากเลยครับลูก Kaowtang เก่งมากเลยครับน่ะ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 เออเออความสุขความสุขเออน่ะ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 เล่นโชว์เล่นโชว์ เล่นโชว์พี่ปังปอนแอบมองอยู่ พี่ปังปอนแอบมองอยู่ตรงนู้น เล่นโชว์เล่นโชว์ อืมว่าไงครับลูก ปอนแม่ครับอยู่นั่นนะลูกมารวมกับน้องไม่ได้นะลูกนะ มาหาน้องไม่ได้นะครับลูก หนูต้องอยู่ของหนูคนเดียวตรงนั้นก่อนนะลูกนะให้น้องอยู่ตรงนี้นะลูก น้องเล่นน้องเล่น เล่นใหญ่เลยสนุกกับลูก ข้าวตังสนุกแกได้เหรอลูกอืมดูดูเขาดูเขามีความสุข Kaowtang เด็กน้อยสมาชิกใหม่ น้องเป็นหัดแมวรักษาหายแล้วขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะครับผม อืม เมตตาช่วยค่ารักษา Kaowtang ครับขอบคุณมากๆครับอืม ยังยังไม่หายดีนะคะน้องยังไม่หายดีเนาะเพราะว่า น้องต้องเอ่อรอยังมีหวัดมีอะไรอยู่เนาะต้องรอก่อนหายดีแล้วแม่ถึงจะเอาเข้าไปอยู่กับพี่ๆเขานะตอนนี้อยู่ข้างนอกก่อนแม่ก็กางมุ้งให้กลางคืนเนาะเช้าแม่ก็เอามุ้งออก สนุกไหมลูก Kaowtang Kaowtang สนุกไหมครับ สนุกไหมครับโอ้โหสนุกสนุกสนุก สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย นี่อันนี้แม่ก็กั้นไว้เพื่อกันแดดส่องมาเนาะ ค่ะแม่ก็กั้นอันนี้ไว้อีกอีกชั้นหนึ่ง กั้นผ้าไว้อีกชั้นหนึ่งเพราะว่าแดดจะส่องมาทางนี้ แม่ก็กั้นผ้าไว้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อไม่ให้แดดส่องถึงน้อง เนี่ยค่ะที่นอนน้องที่นอน Kaowtang เล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลยเล่นคนเดียว เล่นมีความสุขมากเลย Kaowtang เล่นมีความสุข ใช้กระบะทรายเป็นแล้วเก่งมากเก่งมากแล้วก็รู้จักปีนขึ้นด้วย รู้จักปีนขึ้น ดูสิเนี่ยปีนบันไดขึ้นนี่แม่ทำบันไดไว้หลายชั้นเลย มีทุกชั้นเลยบันได เก่งมากลูก Kaowtang เก่งมากเรียนรู้ไว เรียนรู้ไวเก่ง อืมเขามีความสุขของเขา จากแมวจร สู่แมวบ้านที่อบอุ่นใช่ไหมลูก จากแมวจรสู่แมวบ้านที่อบอุ่นครับ อืม มีความสุขมากเลยเขาเสียงอะไรลูกเสียงอะไรลูกอืม เสียงคนรถเข็นอะไรลูก สงสัยสงสัยปลอดภัยลูกไม่ต้องกลัวหนูอยู่นี่หนูปลอดภัยนะลูกนะ อยู่นี่หนูปลอดภัยที่สุดเลย สงสัยมากเลยได้ยินเสียง เสียงคนเขาเข็นของเขาอยู่ข้างนอก ปลอดภัยนะลูกนะคนเก่งนะ เออโอ้ยมีความสุขจัง แต่พี่ของปอนั่งสารอยากออก แม่ไม่ให้ออก เล่นเล่น ของเล่นแม่ของเล่นมาไว้ให้ ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ของ Kaowtang ครับ Kaowtang ได้ชีวิตใหม่ครับ ได้มีความสุขสนุกสนานครับ กินข้าวเก่งมากเลยครับอาหารเปียกให้กินครับ พุงป่องเลยครับ น่ารักมากเลยลูก <laughs> ตังตัง Kaowtang โอ้ยดูหนูทำสิลูก น่ารักมากมายดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขาทำอืม เอา อืม อืมเอาเอาเอาดูทำดูดู ดูเอา ห้อยโหนเอาเออขึ้นไปได้เออ